ไฟฟองค่ะ นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นอะไรคะคุณแม่
แซลมอนค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นแซลมอนอันนี้ก็จะเป็นไข่นี้ก็จะเป็นส้มตำนะคะ แล้วอันนี้ก็จะเป็นแครอทแล้วก็มะเขือแล้วก็
ไส้กรอกค่ะ
แล้วก็ไส้กรอกนะคะ นี่นะคะ แล้วเดี๋ยวนี้เรามากินให้ดูนะคะ แต่ติ่ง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 ต่อไปคุณแม่ก็จะดูดส้มตำให้นะคะ นี่จะถือไข่ มือเปื้อนหมดแล้ว ทำไข่คุณแม่คุณแม่ อร่อยมากค่ะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย